สวัสดีค่ะวันนี้แต่มารีวิวกล้วยแขกนะคะ หรือว่ากล้วยทอดบ้านเราเนี่ยแหละ แต่ส่งมาอเมริกานะหนึ่งกล่องมีประมาณหก เจ็ดชิ้นนะคะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะ มันแช่แข็งมาเลย แล้วก็พอดีเห็นคนไทยในอเมริกาเขาไปแชร์กันเขาบอกว่ารสชาติได้มากเลยก็เลยก็ผลิตในประเทศไทยนี่แหละนะคะ หน้าตากล่องมันเป็นอย่างนี้ ก็แกะออกมา มี nutrition fact คือคือสารอาหารอะไรเงี้ยก็ต้องโชว์ด้วย ในกล่องก็จะในก็จะเป็นแพ็คมาแบบนี้นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ชิ้น แต่ก็ใส่ air fryer นะคะ หรือหม้ออบลมร้อนนี่แหละนะคะ ตั้งเวลาไว้ประมาณ สี่ร้อย ฟาเรนไฮต์ ไม่รู้ว่าเซลเซียสเท่าไหร่นะ แล้วก็อุ่นเข้าไปประมาณ ห้า ถึงหก นาที ออกมาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ รสชาติอร่อยมาก กินแป๊บเดียวหมด นี่แต้มก็รีวิวเพื่ออยากจะให้เป็นไอเดียนะคะ ใครที่มีสูตรอาหารอร่อยอร่อยนะคะ ที่สามารถแบบว่าเอาไปแช่แข็งหรือว่าทำแปรรูปอะไรเงี้ยได้ เผื่อขายให้คนที่อยู่ไกลเรา เอาไปมาอาจจะเป็นธุรกิจก็ได้นะนะคะ ประมาณนี้ ไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย